สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะผลฮานอยก็ออกแล้วนะคะ อ่า พิเศษนะคะออกกันที่ ศูนย์หกหนึ่งนะคะ ข้างล่าง หนึ่งเจ็ดนะคะ อ่ะ มาดูในชุดกันก่อนนะคะในชุดวิ่งพิเศษเนาะ แอดให้ที่เด่นสี่ รองห้านะคะ เสียดายนะคะ มาเข้าในชุดหกนะคะ เนาะแอดไม่ได้เลือกให้ในชุดหกนะคะ เพราะว่าในสูตรเราไม่มีที่ติดหกเนาะ อ่ะมาดูในปกตินะคะ อ่ะในชุดคู่นะคะ หกหนึ่งเราก็ไม่มีนะคะ เนาะไม่มีนะคะ หนึ่งเจ็ดเราก็ไม่มีนะคะก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆนะคะในสูตร พิเศษของเราไม่ อยู่ในชุดนะคะ ก็ขออภัย มาดูในชุดปกตินะคะ ออกกันที่ หนึ่งห้าเจ็ด ข้างล่าง หนึ่งแปดนะคะ อ่า ในชุด วี ไอ พี เอ่อในชุดปกตินะคะ แอดให้เพื่อนๆเด่นที่ห้านะคะลองสี่ เข้าเข้าเป้าในชุดเด่นนะคะ อ่า ในชุดเด่นปกติเราเข้า เป้านะคะ ส่วนในชุดนะคะ ก็เข้าเป้านะคะ แอดให้เพื่อนๆที่ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด ห้าเก้าและ ห้าเจ็ดนะคะอ่า เราเข้าในชุดปกตินะคะ ทั้งชุดเด่นและชุดคู่เลยนะคะในชุดนี้ในงวดนี้เนาะ อ่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะเราเข้ากันที่ ห้าเจ็ดนะคะ ถูกกันไปนะคะในชุดปกติเนาะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ อ่า วี ไอ พี แอดให้เพื่อนๆวิ่งกันที่ เด่นห้ารองเจ็ดนะคะ ไปเข้าในชุดรองนะคะก็คือเจ็ดเนาะ อ่ะ ติดเจ็ดในชุดรองนะคะ ส่วนแปดแอดไม่ได้เลือกให้นะคะก็มาในชุดนี้นะคะ ในชุดแปดเนาะ อ่ะมาดูผลก่อนเนาะ ผล วี ไอ พี นะคะออกกันที่ศูนย์ สี่ แปดนะคะ ข้างล่าง เจ็ดสอง อ่ะ เราถูกกันในชุดนี้นะคะชุดเด่นนะอ่ะชุดรองนะคะคือเจ็ด และชุดแปดแอดไม่ได้เลือกให้นะคะก็ มาเข้าในชุดเนาะ มาดูในชุดคู่นะคะ อ่ะในชุดสายแปดติดแปดเนาะ แอดให้เพื่อนๆที่ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่แปด และ สี่เจ็ด เนาะ ไปติดในชุดสี่แปดนะคะ อ่ะ พิเศษเราก็เข้าไปนะอ่ะ วี ไอ พี แล้วก็เข้าไปในชุดนี้นะคะ ถูกทั้ง ปกตินะคะ และ วี ไอ พี นะคะ ดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆ แอดทำสูตรในชุดนี้ เข้าสองหน่อยนะคะ หน่อยพิเศษและไอ้หน่อยหน่อย วี ไอ พี และ ปกตินะคะ อ่ะ เฉียดกันไปนะคะในชุดนี้เนาะล่าง พิเศษ วี ไอ พี นะคะ เรามีกันที่สามเจ็ดนะคะออกสองเจ็ดเนาะ ก็ ขออภัยนะคะ ในชุดล่างนะคะ เราถูกกันไปในชุดบนสองนอยนะคะ นอยปกติและนอย วี ไอ พี อ่ะ มาดูกันต่อในวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลากันนะคะ อ่า อ่านะคะ ในวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะคะหวยฮานอยพิเศษ ปกติและ วี ไอ พี นะคะ อ่ะ มาดูในชุดวิ่งกันอ่ะในชุดที่เราจะคำนวณกันนะคะว่า ในสูตรของเรานะคะที่เราจะคำนวณ ในชุดนี้นะ เราจะใช้เลขตัวนี้นะคะ อ่าในชุดนี้นะคะ เก้าบวกแปดนะคะ อ่า เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดนะคะ ใช้ตัวทดหลังก็คือเจ็ดเนาะ เจ็ด เจ็ด แปด เก้านะคะ เก้าบวกกับห้านะคะ เท่ากับสิบสี่นะคะ อ่า เมื่อกี้เราทดหรือเพิ่มเนาะ อ่ะ งวดงวดที่แล้วนะคะแอดทดให้เนาะ อ่ะ แอดทดนะคะคือศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะคะ ในชุดนี้เราก็จะทดกันเลยนะคะ ก็คือ สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะอ่า ในชุดนี้เราก็ทดเลขกันไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในชุดคู่ อ่ะมาดูในชุด เดี๋ยวเราจะเขียนในชุดวิ่งกันก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาคำนวณนะ วิ่งพิเศษนะคะ วิ่งปกติ อ่ะวิ่ง วี ไอ พี เดี๋ยวเรามาหากันทีหลังนะคะ มาจับในชุดคู่กันก่อนนะคะ ในชุดคู่นะคะ จะเริ่มที่ชุดเจ็ดกันนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง และเจ็ดหนึ่งนะคะ มาชุดที่แปดนะคะ แปดสี่ แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง ชุดเก้านะคะ เก้าสี่ เก้าสาม เก้าสอง และเก้าหนึ่งนะคะ อ่ะนี่จะเป็นในชุดคู่ของฮานอยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในชุดวิ่งเนาะ ว่าเราจะวิ่งกันในชุดไหนนะคะ อ่ะ ในชุดวิ่งงวดนี้นะคะของพิเศษ
ดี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 ผัวเลี้ยงดี
อ่ะ แอดเห็นเลยนะคะว่าจะติดกันที่ชุดไหนเนาะ
ผัวเลี้ยงดี
น่าจะมากันอยู่ที่สาย อ่ะ
เหี้ย
อ่าจะติดกันอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งสองสาม เจ็ด อ่ะ
เหี้ย
เจ็ดนะคะ
ดีดีมีผัวเลี้ยงดีเลย
แล้วก็ หนึ่งนะคะ
น่าจะหล่อหล่อน่าจะถึง หนุ่ม
อ่า เจ็ดหนึ่งสองนะคะในชุดนี้นะคะของพิเศษนะคะ
เหนือความสบาย
เจ็ดหนึ่งสอง อ่าแอดขอเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่า จะมีทั้งหมดสามเจ็ดหนึ่งสองนะคะ ในชุดวิ่งพิเศษนะคะส่วนปกติเนาะ จะติดกันอยู่ที่ เจ็ด แปดเก้านะคะ ในชุดวิ่งปกติจะติดกันอยู่ที่เจ็ดแปดเก้า ส่วน วี ไอ พี นะคะ อ่ะ วี ไอ พี จะติดกันอยู่ที่ สอง สาม สี่นะคะ อ่ะ ในชุดแต่ละชุดจะไม่เหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะเรามาดูกันในสายวิ่งนะคะเด่นเนาะ
ชอบกินอย่างไร แม่ชอบกินแบบปลาร้าบองนะลูกนะ
ในสายวิ่งเด่นนะคะอาจจะให้กันที่สีชมพูนะ
ให้ชอบไปเล่นปุ๊บดี
พิเศษนี้อาจจะให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งนะคะ ลอง สองนะคะอ่ะ นี่จะเป็นในชุดเด่นนะคะ เด่นรองเนาะ เด่นที่สายหนึ่งรองเจ็ดเนาะ อ่า ส่วนปกตินะคะ จะเด่นกันอยู่ที่ เจ็ด อืม อ่า จะอยู่กันที่แปดนะคะ เด่นแปดรองเก้านะคะ อ่า อ่ะในส่วน วี ไอ พี นะคะ เด่นสาม รองสี่นะคะ อ่า นี่จะเป็นในชุดของ ตัววิ่งนะคะวิ่งเด่นรองเนาะ อ่าในนี้เรามาดูกันในชุดของคู่บ้างนะคะ ในชุดคู่นี้สามารถมาได้ทั้งสามหน่อยนะคะ อ่ะแอดก็ลืมเขียนไปนะคะว่า ชุด รวม สามหน่อยนะคะ อันนี้จะมีทั้งหมดสิบสองชุดนะคะ อ่าสิบสองชุดรวมสามหน่อยเนาะ อ่านะคะ รวมสามหน่อยเนาะอ่ะมาดูในชุดคู่กันเลยนะคะว่าจะให้กันในชุดไหนเนาะ ในชุดคู่นะคะ อ่ะในชุดพิเศษนะคะมันจะติดกันอยู่ที่หนึ่งเจ็ดเนาะ เห็นไหมคะหนึ่งเจ็ด อ่ะปกติหนึ่งแปดนะคะ แอดจะขอให้กันที่หนึ่งเก้านะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะมาไหมนะคะ เนาะพวกหนึ่งเนี่ย อ่ะเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งนี่จะเป็นตัวเดิมนะคะ อ่ะมาดูในชุดคู่นะคะของปกติเนาะ ปกติออกกันอยู่ที่ห้าเจ็ดเนาะ ก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะแอดจะให้กันอยู่ที่ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม แปดสอง อ่านะคะ เพื่อนๆเห็นอยู่เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าส่วน วี ไอ พี นะคะ อ่ะแปดสี่มันจะเป็นตัวเดิมนะคะเพื่อนๆ อ่ะ วี ไอ พี ในชุดปกติเราจะเน้นกันอยู่ที่แปดกับเก้าเนาะแอดให้ที่เก้าหนึ่ง เนาะเก้าหนึ่ง แอดขอเพิ่มเป็นให้เพื่อนๆอยู่ที่ เก้าสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุดเนาะ ระหว่างเก้าสามกับ เก้าสี่จะไหนจะมานะคะแอดคิดในใจ อ่ะ มันมันติดในชุดเนาะของ วี ไอ พี นะคะคือสามกับสี่เนาะ อ่ะไปเลยนะคะ อ่ะ เยอะหน่อยนะคะแต่ว่าสามนอยนะคะเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดชุดสามนอยนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นเจ็ดชุด มันอยู่ในนี้นะที่แอดลงสีให้นะคะ
เขา เขามองว่าเขามองว่า
อ่า นะคะมันจะเป็นเจ็ดชุดสามนอยเนาะตัวแต้มสีนะคะ อ่าที่เราแต้มสีกันนี้จะเป็นตัวที่เราเด่นนะคะเพื่อนๆกี่ชุดนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชุดนะคะ อ่ะ แอดเล่นสีเดียวให้เลยนะคะเพราะว่า ไปสองสีเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเนาะ แอดเล่นสี ก็คือสีชมพูตัวเดียวไปเลยนะคะในในเจ็ดชุดนี้เลยสีชมพูชุดเดียวเลยเนาะ เพื่อนๆจะได้ไม่ จะงงว่าไอ้สีนั่นเป็นสีนี้นะคะ แอดเลือกสีเดียวให้เลย พูดง่ายๆคือเจ็ดชุดนี้มาทั้งสามหน่อยนะคะสามารถมาติดได้สามหน่อยเลย เนาะ อ่ะแอดก็ขอลาคลิปนี้ไปนะคะ ก็ใช้เวลานานมากนะคะในการพิจารณานะคะ ก็ ในวันที่สิบที่ผ่านมาเราก็ถูกกันไปนะคะสองหน่อย วันนี้เราก็ขอให้โชคดีกันนะคะให้ถูกกันอีกในสามหน่อยนะคะ ทั้งพิเศษปกติและ วี พี กันไปเลยในวันพรุ่งนี้นะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ เนาะมันเป็นในการคำนวณสูตรนะคะ อ่ะมันก็จะมีเข้ามีหลุดกันบ้างนะคะเพื่อนๆก็ยังไม่ว่ากันนะคะ แอดขอลาคลิปนี้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ